ครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกรและก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ และก็ทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดนะครับด้ามงาฝักไม้นะครับนะที่วางไว้นะครับบนหน้ากล้องขณะนี้ นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับผ่านการคัดกรองนะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดี และก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ มีดแต่เล่มนั้นนะครับก็มีประวัติความเป็นมานะ ค่อนข้างดีแล้วก็ที่ยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นก็คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรนะครับต้องต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่า นั่นแหละครับถ้าพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นใครๆก็เป็นที่ต้องการนะครับใครๆก็เป็นที่เขาเรียกว่า อ่ามองหานะ อ่าก็คือ อ่าถ้าพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็เป็นมีดหมอที่เขาเรียกว่าเบอร์ต้นๆนะครับนะของ อ่าเขาเรียกว่า ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะอ่าก็เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ นะ เอาล่ะนะครับวันนี้เราก็จะนะครับไม่ใช้เวลาเยอะจะใช้เวลาสั้นๆนะครับสักสิบกว่านาทีหรือยี่สิบนาทีไม่เกินนี้นะครับนะก็ผมจะมาให้ท่านชมก็คือเป็นเล่มนี้นะครับนะ อ่าเอาโอเคนะครับพอพูดถึงตรงนี้ผมก็จะหยิบนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้ชมนะ อ่ามีดเล่มนี้เป็นมีดด้ามงานะครับนะเป็นมีดด้ามงาก็คือฝักไม้ นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะก็ มีความยาวนะครับเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสี่นิ้วนะความยาวเฉพาะใบก็สี่นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ เจ็ดแปด นิ้วนะประมาณนี้ นะครับเป็นมีดขนาดพกพานะเป็นมีดที่ เขาเรียกว่า เป็นมีดที่ผู้คนค่อนข้างที่จะหานะครับนะหากันค่อนข้างมาก มีดแบบนี้นะครับนะก็จะว่าเป็นมีดพกพานะ ที่สำคัญนะครับเป็น มีดสองกษัตริย์นะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ นี่เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะแหมเจ็ดเก้านะเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนะก็ มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนะครับนาคแล้วก็มี เงินนะ ก็เรียกว่ามี แต่ถ้าเล่มไหนมี ทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นก็จะเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ ที่สำคัญนะครับแหมก็จะมีรอยสึกนะโดยเฉพาะในส่วนของไข่ปลานะ ก็สึกพอสมควรนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ที่สำคัญนะครับก็ส่วนของงาเนี่ยก็ ถือว่านะครับนะ มีความเก่านะ มีความเก่าพอสมควรนะครับเก่าแค่ไหนล่ะนะเก่าแค่ไหนนะครับมีดยุคกลางเนี่ยก็ ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับก็ ตั้งแต่แปดสิบกว่าปีไปถึงเก้าสิบกว่าปีประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะยุคกลางเนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่ปีสองสี่ สองสี่ สองสี่เจ็ดศูนย์นะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับนะไปถึง สองสี่แปดศูนย์นะประมาณนี้นะครับนะนี่ก็ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับทางด้าน เขาเรียกว่าเรื่องแหมเรื่องอะไรก็ยังยังสมบูรณ์อยู่นะครับนะถือว่าเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับจะออกมาประมาณนี้นะก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะดูไม้นะครับไม้ก็จะเป็นไม้พยุงนะ นะจะเป็นไม้พยุงนะครับไม้เนื้อแข็งว่ากันง่ายนะครับ นะเอาละก็นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ดูในส่วนของ ภายในบ้างนะครับภายในบ้างนะอันนี้ก็เนี่ยให้ท่านได้ดูนะครับในส่วนของ ภายนอกนะครับในส่วนของภายนอกเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้มีดเล่มนี้นะ นะครับก็มีความงดงามพอสมควรนะมีดเล่มนี้นะครับ นะโอเคนะครับมีดหนึ่งเล่มนี่นะในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆก็เรียกว่าส่วนที่หนึ่งก็เรียกว่าฝักนี่แหละนะส่วนที่สองก็จะเป็นด้ามนะครับส่วนที่สามก็จะเป็นใบโอเคพอพูดถึงใบนะครับ อ่าแล้วก็มาชมกันนิดนึงเดี๋ยวผมจะ ซูมนะครับนะ อ่าเราจะไม่ได้มาสอนกันนะครับจะถือว่ามาสอนกันหลักๆต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางนะครับที่ผมได้รวบรวมนะ ที่ผมได้สะสมเอาไว้ก็คือมาให้ท่านได้ดูมาให้ท่านได้ชมนะครับว่าเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ นะครับอาจจะมาให้ท่านดูว่า มีความเก่านะครับนะ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ทีนี้นะครับเราก็จะนะครับนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเนาะ ผมเองเนี่ยก็จะไม่ได้มาเขาเรียกว่า ไม่อยากจะมาสอนนะ แต่ผมต้องการที่จะนะครับนะให้มีดเทพศาสตรานะครับนะ หรือว่าเป็นฝีไม้ลายมือของครูบาอาจารย์นี่แหละนะครับนะก็คือเป็นผู้ที่ชี้แนะเป็นผู้ที่บอกเป็นผู้ที่ แนะนำนะครับนะ เพราะว่ามีด อาจจะใช่นะครับหรือจะไม่ใช่ก็ คงไม่ใช่อยู่ที่คนพูดแหละนะ นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยจริงๆเนี่ยจะพูดให้ดีแค่ไหนนะครับอาจจะพูดให้ เป๊ะแค่ไหนอะไรก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็พูดไปบางทีบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เชื่อหรอกนะ อาอาจจะไม่ได้เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมเองก็อยากจะ นำเอานะครับนะ ที่อยู่หน้าจอนะครับหรือเรียกว่ามีดนะครับนะตัวของมีดเองนะครับเป็นผู้ที่มา บอกนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะก็จะ เห็นความใช่นะครับนะ เขาบอกมองจากภายนอกเนี่ยก็บ่งบอกถึงความใช่นะครับนะภายในใช่ทั้งหมดแหละนะประมาณนี้นะครับ นี่นะก็ ท่านดูจากร่องเลือดนะครับนะดูจากร่องเลือดนะก็จะเห็นเป็นลักษณะการตอกนะครับเป็นคลื่นนะเหมือนกับเกล็ดปลาอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับ นะก็ อ่าก็บ่งบอกถึงมีดเล่มนี้นะครับไม่ได้ตีด้วยไม่ได้ตอกด้วยเครื่องนะครับก็คือใช้มือตอกว่ากันง่ายนะ อ่านะครับพูดถึงช่างสอนนี่ก็จะเป็นช่างเบอร์ต้นๆนะครับนะเบอร์ต้นๆของ อ่าเขาเรียกว่าเบอร์ต้นๆของ ของหลวงพ่อเดิมนะของหลวงพ่อเดิมนะเมื่อกี้นะครับนะให้ท่านดูในส่วนของภายนอกนะ อ่าที่นี่ก็มาดูในส่วนของภายในฝักบ้างนะครับนะเอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะเป็นแบบนี้นะครับนะเก่าทั้งนอกเก่าทั้งในนะข้างนอกว่าเก่าแต่ข้างในคือเก่ายิ่งกว่านะประมาณนี้นะครับเนาะให้ท่านส่องไป ให้ทะลุเลยปลายนู่นเลยนะปลายมีดเลยนะประมาณนี้นะครับนะให้ท่านดู ความเก่านี่นะครับเป็นแบบนี้นะไหนๆดูกันแล้วก็ดูกันให้มัน ฉะฉานไปเลยนะครับนะอย่าไปอึมครึม นี่นะครับ อ่านี่นะครับแม้นะไข่ปลาก็ยัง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 สมบูรณ์อยู่นะครับถึงจะสึกไปบ้างนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นตามกาลเวลานะ ตามกาลเวลานะครับนะสึกไปบ้างละนะ นี่นะครับความเก่านะให้ดูความเก่านะครับ หลักๆเลยนะครับหลักๆเลยที่เข้ามาเยี่ยมชมกันเนี่ยผมเน้นให้ท่านพยายามศึกษาให้ท่านอ่านความเก่านะ อ่านถึงความเป็นธรรมชาติอ่านถึงความเป็นจริงประมาณนี้นะครับเอาละผมก็จะขออนุญาตจะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะ วางฝักเอาไว้ก่อนนะครับก็ มาชมในส่วนของใบมีดนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในคลิปนี้นะ ต้องการให้ท่าน ได้เข้ามาชมนะครับนะ มีด ขนาดพกพานะมีดขนาดพกพาเล่มนี้ นะครับเป็นมีดที่ มองตรงไหนอย่างไรนะครับก็ เต็มไปด้วยเสน่ห์นะเต็มไปด้วยความงดงามนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนเป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับมีดยุคกลางก็ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่แปดศูนย์ประมาณนี้นะครับนะ อ่ามีดยุคกลางนะส่วนมีดยุคปลายก็ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงนู่นอ่าตั้ง สองสี่แปดศูนย์นะครับนะไปถึงนู่นเลยสองสี่เก้าสี่นะประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็มาให้ท่านได้ดูนะครับนะท่านลองดูนะครับท่านลองดูความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่า นะคราบไคลอะไรต่างๆที่ฝังอยู่บน มีดเล่มนี้นะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะอออกบอกจำนวนปีก็พอแล้วนะครับนะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับนะ ไปถึงปีสองสี่แปดศูนย์เนี่ยประมาณอันนี้คือมีดยุคกลางนะ มีดยุคกลางนะครับแต่มีดเล่มนี้จะเป็นนะครับเป็นยุคกลางของ ช่างสอน เป็นยุคกลางของหลวงพ่อเดิมแต่เป็นช่วงต้นๆของช่างสอนที่ท่านได้ได้ตีมีดเล่มนี้ที่ท่านได้ตอกมีดเล่มนี้เอาไว้นะครับนะ ดูเสมาใบโพก็งดงามมากนะครับนะเสมาใบโพแบบนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันสักเท่าไหร่นะอ่านี่ก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะอ่าลองดูนะครับนะลองดูใบนะ อ่าครับ ก็มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยความเป็นจริงนี่นะ อ่าล่องเลือดนะครับผมเน้นเลยล่องเลือดก็นะครับ ก็จะบ่งบอกนะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือ นะท่านจะสังเกตได้ว่าเป็นรอยหยักๆนะครับนะเป็นรอยหยักๆอันนี้แหละก็คือ เป็นฝีมือคนตอกนะ อ่านี่นะครับเป็นแบบนี้นะพยายามจะให้ท่านได้ดูในส่วนของ นี่นะครับนะตั้งแต่โคลนยันจบปลายนะ อ่านี่ครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ พยายามจะให้ดูในส่วนของ อความเก่านะครับนะความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้นี่นะ อ่านี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้ดูนะครับนะผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับใช้เวลาก็คือเน้นให้ท่านได้ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะ เมื่อชมแล้วก็มีสองอย่างนะครับนะก็ใครเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่ชมแล้วติดปัญหานะครับมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็ อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยกลับไปบ้านนะครับนะคนเดียวนะก็หลังไมค์มาได้นะครับหลังไมค์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ อ่าเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะก็คือทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับในทุกๆคลิปนั่นแหละนะก็ จะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะ เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่สำคัญมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อันนี้ก็เรียนท่านไว้นะครับนะ เมื่อไม่ให้ถามจะไป ถามตรงไหนจะไปเรียนรู้ตรงไหนอาจารย์ Nakarin นะครับ YouTube นะครับผมแนะนำนะครับเข้าไป YouTube ผมก็เห็นมีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะ ที่เขานะครับนะได้แนะนำนะ เรื่องราวดีๆเอาไว้นะครับในแต่ละ YouTube ก็นะครับผมดูแล้วก็เห็นมีหลาย ท่านอยู่นะนะครับนะเลือกนะครับพยายามนะเวลาเข้ามาศึกษาพยายามเลือก นะเลือกนำเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะดังคำที่เขากล่าวไว้ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้เลยนะครับนะก็ เวลาเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยก็ ต้องชมอย่างเขาเรียกว่า ชาญฉลาดนะครับนะต้องชมอย่างชาญฉลาดก็หมายความว่า ทุกทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะคนที่เข้ามานั่งพูดนั่งคุยนานๆใช้เวลานั่งพูดนั่งคุยนานๆนะเป็นและเวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบหรือหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ ผมว่ามันก็มีคำผิดพลาดไปบ้างแหละนะ อ่านะครับนะบางคำอาจจะไปทำลายความรู้สึกดีๆนะครับนะของท่านอะไรต่างๆนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องกราบขออภัยนะครับนะ อ่าก็เป็นนั้นว่าคำไหนที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็มองว่าเป็นคำนั้นคือเป็นเป็นขยะไปแล้วกันนะครับนะ อ่าเป็นนั้นว่าอย่าเก็บไปใช้เด็ดขาดนะครับจงเลือกเอาสิ่งดีที่มีประโยชน์ไปใช้นะ อ่านะครับ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะง่ายๆนะครับชัดๆผมจะไม่เยอะละผมจะไม่ไม่พูดเยอะละนะครับนะ อาจะให้ท่านดูของจริงจะให้ท่านได้ดู อของ แท้ๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอ่า สิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่นี่ก็จะบ่งบอกนะครับตัวท่านนะครับ ได้เป็นอย่างดีก็คือในส่วนของตัวมีดนะครับนะในส่วนของตัวมีดนี่นะก็ให้ท่านได้ชมนะครับส่วน งานะครับก็ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับนะท่านจะเห็นจะได้จากด้ามนะครับก็จะมีการ แตกนะครับนะลายงานะ ขึ้นชื่อว่างาเนี่ยก็ถ้าอายุได้จริงๆนะครับนะการเวลาได้จริงๆก็จะแตกร้าวไปตามกาลเวลาตามอายุว่ากันง่ายนะ เก่าก็เหมือนกับของบางอย่างนะครับนะ เหล็กก็ผุได้อ่านะ อ่าก็มันมันก็ไม่ต่างกันนะครับของทุกอย่างพอผ่านกาลเวลาไปนานๆเนี่ยก็จะ แปรสภาพนะ จะจะเสื่อมไปตามสภาพว่ากันง่ายสีสันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะเขาเรียกว่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นจาก บนใบมีดนะอ่าอย่างเช่นนะครับท่านเห็นคราบไคล นะท่านเห็นคราบไคลอยู่บนเสมาใบโพนะครับนะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะสนิมกับเหล็กเนี่ยเป็นของคู่กันต่อให้ดูแลรักษาแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ ก็มีนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสนิมแบบละเอียดนะครับเป็นสนิมเม็ดทรายนะ จะออกเป็นเหมือนกับคราบไคลนะออกเป็นปื้นๆนะครับนะคราบไคลฝัง คือมันจะเป็นคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ อย่าไปขัดนะครับนะ ขัดยังไงก็ไม่ออกนะนะ ขัดไปก็ไปเสียของเปล่าๆนะครับวิธีที่ดีก็ ผมใช้น้ำมันนะครับนะทุกเล่มนะครับที่มาอยู่กับผมเนี่ยผมใช้น้ำมันมะกอกนะ เป็นน้ำมันโบราณนะครับน้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะน้ำมันที่มาจากพืช น้ำมันที่มาจากต้นไม้ว่ากันง่ายนะอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่นะครับนะเกิดขึ้นจาก ธรรมชาตินะครับสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะครับนะน้ำมันมะกอกเนี่ยใช้ตัวใช้ทาตัวคนก็ได้นะครับนะชโลมนะกันแตกกัน นะ ตัวผิวพรรณเต่งตึงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ นะ ทีนี้นะครับก็มาดูในส่วนของนะดูในส่วนของใบไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของกันกันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะครับนะ ที่สำคัญมากๆนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับรวมมวลสารนะครับดีๆทั้งหมดนะครับเอาไว้นะเมื่อบรรจุเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็ จะปิดด้วยข้างนะนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ ก็จะปิดด้วยด้วยข้างนะครับ นะปิดเป็น นะ นี่นี่ยังดีเลยนะครับนะปิดอันนี้จะอันนี้จะปิดด้วยนะครับจะจะครอบด้วยด้วยเหล็กนะแต่เป็นเหล็กเขาเรียกว่านะครับ อ่าก็คือครอบ เพื่อที่จะให้มีความแน่นหนานะให้แน่นหนาอย่างดีเลยนะครับแต่ก็คลั่งอยู่ข้างในนะก็คือ อ่าก็คือตัวข้างเนี่ยอยู่ข้างในนะครับไม่ใช่คลั่ง <laughs> นะครับนะตัวข้างนี่อยู่ข้างในนะครับนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะ อ่านี่นะครับส่วนแม้นะครับนะตรง ลูกศรนะครับแม้ลูกศรเนี่ยก็จะมีการสึกหรอพอสมควรก็เนื่องจากว่าถ้าอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะถ้าเกิดว่า เล่มไหนที่ใช้เงินแก่ๆนะใช้เงินเยอะๆเปอร์เซ็นต์เงินสูงว่ากันง่ายนะครับนะ อ่ามันก็จะอ่อนนะมันก็จะอ่อนเยอะนะครับนะเมื่อไปโดนสัมผัสนะครับนะโดนมือโดนเหงื่อใครอะไรต่างๆพวกนี้ก็ โดยพ่อแม่ไข่ปลานะครับนะนี่นะที่เป็นลูกศรอยู่เนี่ยนะ นะครับก็จะสึกไปนะพอสมควรนะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดยุคปลายเนี่ยเขาจะดีไซน์นะครับนะเป็น แปะตั้งมั่งนะครับนะเพราะว่าเขาเน้นความแข็งแรงนะ เงินก็จะเป็นเงินผสมนะครับนะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ อ่อนหน่อยว่ากันง่ายนะแต่เขาเน้นความแข็งแรงนะครับนะเวลา แหมเนี่ยไอ้ตรงกันเนี่ยก็เน้นความแข็งแรงนะครับนะเพราะนั้น ก็จะมีการเขาเรียกว่า คัดเลือกวัสดุที่ สวมเข้าไปแล้วรัดเข้าไปแล้วมีความแข็งแรงนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแปะตังก็ดีไม่ว่าจะเป็น เงินนะครับอ่อนๆประมาณนี้นะ นะครับมาก็นี่นะครับนะเอามาให้ท่านได้ดูเอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาสัก ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบกับสี่สิบสี่วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับนะก็หากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูนะครับนะทางช่องทาง YouTube ผมเป็นประจำนะเมื่อดูแล้ว นะครับก็อย่าลืมนะครับนะหากติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ ทุกๆคำถามนะครับมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ